สวัสดีครับ ผมนายบําเหน็จ เสวิสิทธิ์ตำแหน่งนักพัฒนาชุมชนปฏิบัติการองค์การบริหารส่วนตำบลทองแท้รับผิดชอบในการดูแลกลุ่มเปราะบางผู้ด้อยโอกาสกลุ่มผู้สูงอายุกลุ่มผู้พิการของตำบลท้อแท้ครับในเขตองค์การบริหารส่วนตำบลทองแท้ซึ่งก็เราก็จะมีหน้าที่หนึ่งคือการหน้าที่ดูแลผู้พิการจ้างงานตามมาตรา สามสิบห้า ของบริษัทโฟเกส เอส อาร์ จำกัดซึ่งลำดับต่อไปก็จะขอแนะนำสถานที่ทำงานแล้วก็ผู้ดูผู้คนพิการที่ทำงานตามมาตรา สามสิบห้า คือนายสายฝนเนนศาสตร์ครับเดี๋ยวขอเรียนเชิญครับ
สวัสดีครับ ผมนายสายฝนเมนศาสตร์เป็นผู้พิการจ้างงานของมาตรา สามสิบห้า ของบริษัท โฟร์ เอส เอส อาร์ จำกัด ทำงานในตำแหน่งหน้าที่ที่ได้มามอบหมายคือผู้ช่วยงานธุรการขององค์การบริหารส่วนตำบลทองแท้ครับ ผมรับของการจ้างงานคนพิการมาตรา สามสิบห้า ก็ความประทับใจก็คือได้มีงานทำแล้วก็มีเงินไปเลี้ยงครอบครัว มีเงินเก็บส่วนหนึ่งก็ได้ซื้อรถซื้อสิ่งใช้ต่างๆ แล้วก็ได้ได้นำมาสร้างบ้าน ก็ความประทับใจส่วนหนึ่งคือได้ร่วมงานกับพนักงานได้ร่วมงานกับหน่วยงานต่างๆ ที่ว่าเราเข้าไปติดต่อ แล้วก็ได้มีเงินเก็บมีการเงินไปประกอบอาชีพเสริม ตอนนี้ก็ได้ประกอบอาชีพเสริมคือการขายลอตเตอรี่จำนวน หกร้อย ใบต่องวด ก็ได้เงินก็ประมาณ หกพัน ถึง เจ็ดพัน บาทต่องวด ก็ได้มีเงินเป็นส่วนเก็บในส่วนนี้ ก็ตอนนี้ก็ได้เข้าร่วมของกิจกรรมโครงการ เจ็ดสิบ วันมหัศจรรย์ของฉัน เพื่อสุขภาพของตนเอง และมีการเปลี่ยนแปลงคือได้ลดยาของไขมันลง เมื่อก่อนนี้ได้กินวันละสองเวลา ตอนนี้เหลือเวลาเดียวเฉพาะช่วงเย็น แล้วก็เข้าร่วมช่วยเหลือสังคมคือช่วยลงพื้นที่ประสานงานกับผู้พิการในพื้นที่ ให้ความรู้กับผู้พิการในพื้นที่ ให้ได้รับสิทธิประโยชน์ที่ผู้พิการในพื้นที่ควรได้รับ แล้วก็ได้ร่วมโครงการโมเดลวันละสิบบาท ตอนนี้ได้ส่งไปครึ่งปีก็ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย กว่าบาท ก็ดีใจครับที่ได้ร่วมงานกับนวัตกรรมสังคมและบริษัท โอ เอส เอส อาร์ จำกัด ก็ขอขอบคุณบริษัทเป็นอย่างสูงที่ให้โอกาสและก็ได้จ้างงานผู้พิการในพื้นที่ของเราขอบคุณครับ
สำหรับเป้าหมายและภารกิจของหน่วยงานนะครับคือเรามีเป้าหมายที่จะสร้างผู้พิการไม่ให้เป็นภาระกับครอบครัวและสังคมโดยการส่งเสริมให้เขารู้สิทธิประโยชน์สิทธิทางด้านการรักษาแล้วก็สามารถพึ่งพาตัวเองได้มีอาชีพเสริมประโยชน์และคุณค่าของการจ้างงานคนพิการเมื่อเราได้ผู้พิการจ้างงานมาแล้วหรือคือเราจะสามารถติดต่อประสานงานกับคนพิการในหมู่บ้านได้อย่างสะดวกในการที่จะรักษาสิทธิ์ของเขาได้อย่างเต็มที่การพัฒนาเป็นองค์กรเครือข่ายที่จะร่วมกันพัฒนาทั้งทางด้านสุขภาพทางด้านการประกอบอาชีพแล้วก็รวมทั้งเราสามารถติดต่อผู้ดูแลคนพิการได้ทำให้การประสานงานต่างๆเราดีขึ้นสำหรับเป้าหมายที่อยากจะส่งเสริมศักยภาพคนพิการเป้าหมายแล้วตอนนี้คือว่าเราอยากจะลดจำนวนคนพิการให้น้อยลงโดยการที่ส่งเสริมให้คนพิการที่มีการพิการทางการเคลื่อนไหว ได้มีการบำบัดรักษาเพื่อที่จะให้เขาสามารถอยู่ในครอบครัวได้อย่างมีความสุขและที่สำคัญคือให้สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ การยอมรับที่ต่างจากเดิมคืออดีตคือการมองคนพิการคือการมองว่าคนพิการเป็นภาระของครอบครัวของหมู่บ้านของสังคม แต่ปัจจุบันนี้คนพิการสามารถพึ่งพาตัวเองได้ ไม่เป็นภาระครอบครัวและสังคม และยังสามารถสร้างรายได้ให้กับคนในครอบครัวได้ ในโอกาสนี้ก็ต้องขอขอบคุณบริษัท Progress เอส อาร์ จำกัดนะครับที่ส่งเสริมให้มีการจ้างงานในสังคม เพื่อที่คนพิการจะได้ไม่เป็นภาระ แล้วก็ที่สำคัญสามารถมีรายได้เข้าไปจุนเจือครอบครัว แล้วก็ทำให้คุณภาพชีวิตทางด้านครอบครัวและจิตใจดีขึ้น และยังส่งผลถึงคนพิการในตำบลที่จะได้มีการรวมตัวเป็นเครือข่าย และสามารถพัฒนาความสามารถของเขาให้ดียิ่งขึ้นสืบไปครับผมขอขอบคุณครับ